สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ ผัดขิงไก่ผัดขิงนะคะ ก็จะมีไก่สับนะคะ สับชิ้นใหญ่หน่อย ก็เห็ดหูหนู มีขิง มีกระเทียมพริกจินดาแดง มีเต้าเจี้ยว มีต้นหอมนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีเท่านี้ค่ะ ก็เครื่องปรุงก็หอยนางรมน้ำตาลนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว พวก รสดีอะไรพวกนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ เอาไปทำไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แล้วก็จะตั้ง น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ผัดไก่ ไก่ก็จะหั่นชิ้นใหญ่ก่อน แล้วก็ผัดไก่ก่อน ให้ไก่รัดตัวก่อนแล้วค่อยใส่กระเทียมนะคะ พอไก่รัดตัวแล้วใส่กระเทียมไปผัดตามนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้สไตล์ของเรา ผัดจนกว่าไก่สุก กระเทียมกับไก่ หอม ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่ขิงค่ะ เราไม่หั่นเล็กมากนะคะ เราชอบให้มันเคี้ยวโดนขิง มันจะมีความ ได้กลิ่นขิงนะคะ ใส่แครอทเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่พอดีที่บ้านเรา มีก็เลยใส่เข้าไปเพิ่มสีสัน ให้อาหารของเราดูน่าทานนะคะ ใส่พริกแดงเข้าไปเลยค่ะ ผัด ไฟกลางๆนะคะ ตอนนี้เนื้อไก่เราก็จะสุก ตามด้วยซีอิ๊วเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรพื้นๆในการพวกผัดเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ กะเอาเลยค่ะ ตามใจ ใส่ ใส่เกลือนิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ใส่รสดีค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง อย่างละนิดก่อนค่ะ ไม่พอเราค่อย เพิ่มได้นะคะ อ่าผัดค่ะผัด ใครชอบที่มันเป็นผัดแบบน้ำๆก็เติมน้ำได้นะคะ แต่ของเราจะค่อนข้างชอบแบบให้มันแห้งๆ ใช้ไฟ กลางๆนะคะ ผัด ท้ายที่สุดใส่หอมค่ะ ปิดท้าย ในการใส่หอม พอหอมสลบ ก็ปิดเลยนะคะ เคล็ดลับเพิ่มอีกนิดนึงใส่น้ำมันงาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ผัดขิงของเราค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ มีประโยชน์ด้วยค่ะขิง ไปทานกันเลยค่ะ ไก่ผัดขิง ชิมดูนะคะ ไก่ผัดขิง สุดยอด อร่อยค่ะ